ตันหนีแล้วเว้
เอาเลยหนีแล้วไว้ดูจากสายตาผู้บรรยายแล้วร่องน้ำน้ำเงินก็มีน้ำว่านางคำผึ้งนางคำผึ้งเรือดีเรือดังตามทุ่งหุ่นน้อยพายแหลมแสงขึ้นมาก่อนพายแหลมขึ้นมาก่อนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วผลงามผลงามว่ายังไงไม่ชนไม่โทไม่ถอยไม่ถอยเลยเว้ยผลงามไล่ตะคุบเลยเว้ยผลงามไล่ตะคุบนางคำผึ้งนางคำผึ้งจะหนีตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ได้
ย
ได้ไม่ได้ไม่รู้ดูกัดซื้อมากอดขอกันไปใช่ไหม
หาเช้ากินคำ
อ๋อ
กลับบ้านเนี่ยให้แสงสว่างแก่ครอบครัว
อ๋อเป็น
ครับ
คนพอดีครับสอดแจ้งจะเมื่อสอดแจ้งจะเมื่อ
บุคคลที่เป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ
โอ้ยครับ
แต่ภารกิจนี่หอดบ้านนี่ตีหนึ่งตีสองตลอดที่จริงนายกก็มีอย่างดอกไฟเมื่อแต่แต่หาบอกแล้ว
บ่ เนี่ยไม่ยังที่จะเมียเด้อแค่
ถ้าคนบอกภารกิจมากมาย้
โอ
ก็กลับบ้านดึกนะที่รักเออ
ย
เออ
หมดแล้ว
อ๋อ
อุ้ยมาแล้ว
เอา
โอ้ย
มาจ้ามาดูว่านางคำผึ้งล่องน้ำเที่ยวแรกจับชัยชนะไว้มาเจอกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วในเที่ยวนี้ใครจะอยู่จะไปจะเป็นเที่ยวรองสุดท้ายสำหรับค่ำวันนี้เย็นวันนี้เอาละเว้ยผู้ที่สูสีกันดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครหนีใครใครตามใครระหว่างเจ้าแม่กับนางนางจะหนีได้หรือไม่หรือว่าเจ้าแม่จะหนีก่อนยังดูกันไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครหนีใครละเว้ย
ดูไม่ออกบอกได้นะคดีนี้ว่าผ่านมาแล้วประมาณแปดสิบเมตรจะได้ดูออกบอกได้นะคดีว่าเดาเอาเจ้าแม่ตะเคียนแก้วนางคำผึ้งจากบทตังปีตะคดีที่หัวตะสนามดูออกบอกได้คดีหัวเริ่มพายถ่ายเริ่มเปียกเอาแล้วไว้พวกยี่สูสีหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายเผื่อมึงหัวท้ายเพียงท้ายนางคำผึ้งนางคำผึ้งจากตำบลจากนั่นแหละเจ้าแม่ตะเคียนแก้วจากอำเภออำเภอเมืองแต่ต้องขึ้นตำบลว่าไงขึ้นตำบลตำบลหนองบอกเอาแล้วไว้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีแล้วเว้
เอาเลยหนีแล้วไว้ดูจากสายตาผู้บรรยายแล้วร่องน้ำน้ำเงินก็มีน้ำว่านางคำผึ้งนางคำผึ้งเรือดีเรือดังตามทุ่งหุ่นน้อยพายแหลมแสงขึ้นมาก่อนพายแหลมขึ้นมาก่อนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วผลงามผลงามว่ายังไงไม่ชนไม่โทไม่ถอยไม่ถอยเลยเว้ยผลงามไล่ตะคุบเลยเว้ยผลงามไล่ตะคุบนางคำผึ้งนางคำผึ้งจะหนีตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ได้
ย
ได้ไม่ได้ไม่รู้ดูกัดซื้อมากอดขอกันมาอย่างนี้นัวเนียนัวเนียนัวเนียยังกับผัวเมียมันตีกันแล้วเว้ยผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่เกี่ยวผัวเมียสัตว์กันเองแล้วไม่ได้เที่ยวนี้ร้องน้ำเลยนะว่าเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมันจะก็หอมต่อกระทกอดคอกอดคอหอมแก้มกอดคอหอมแก้มนางคำผึ้งแล้วเว้ยนึกว่าเพศเมียเพศเมียกอดคอหอมแก้มกันมันถือว่าพาจะพานัสลังจะแตกแล้วเว้ยเอาละเว้ยตะเคียนแก้วกอดคอหอมแก้มตะเคียนแก้วคำผึ้งตะเคียนแก้วคำผึ้งตะเคียนแก้ว
คำพึ่ง คำพึ่ง
ตะเคียนแก้ว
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 คำพึ่ง
แล้วก็เรือ
เข้าเส้นชัย
ใช่ ทันหรือไม่ทัน
ไม่ทัน แม่ผู้บรรยายไม่สามารถที่จะเดาได้ บอกแล้วว่านัวเนียมันกับผัวเมียตีกัน
ครับ
โอ้ผัวเมียตีกันมันเป็นจังซี่แบบที่
มันเป็นอย่างที่ละ
เอ้ยข่อยก็บ่เคยมีผัวจักเทื่อ
เออ
ข่อยก็บ่เคยเลยนะ
ครับ
อันไปเห็นอยู่ไสก็ผัวเมียตีกันนี่ไหม
ก็ว่านี่แหละ เขาก็จะเปิดสนักทนายความเดี๋ยวครับถ้าความสนับผัวเมียผิดกัน
เมื่อ เอาละครับ ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการเรือยาวสี่สิบพิพายระหว่างร่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วพบกับร่องน้ำน้ำเงินนางคำผึ้ง
ออกหรือไม่ ครับ
กรรมการร่วมการตัดสินให้เรือที่ชนะ คือเรือ ร่องน้ำสีน้ำเงินครับนางคำผึ้งเป็นเรือชนะ นางคำผึ้งเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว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 
เที่ยวต่อจากนี้ไปผู้บรรยายยกตัวอย่างเช่นผม
เออ
ไม่อยากบรรยาย
เป็นอย่าง
มันหัวใจหดหู่
เออ
อยากจะพูดอยากจะบรรยายทำไม่ได้
เออ
เพราะว่าเป็นเรื่องบ้านไผ่ทั้งสองลำ
<laughs>